แต่ว่าขี้เกียจทักทัก
สวัสดีค่ะ กินข้าวเช้ากันนะคะ
คุยกันไปหมดเลยยังไม่โดนก็เลยว่าทัก
ตำมักหุงจ้ะ น้ำพริก ปลาช่อน แจ่วปลาช่อนจ้า มา กินนำกันสองคน
กินข้าวมันไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สดอัดคลิปอยู่ อันนี้หางหมูทอดจ้ะ กินแบบเป็นอย่างนี้เลย ไก่ทอดนะคะ
มันต้องไลฟ์
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ไลฟ์สดค่ะ เอากับเพื่อนเรา ให้ดูโอนเงินมาเลยค่ะ
พี่ติ๊กตัดข้อจอให้ใส่หน้าบ้านให้หน่อย
เดี๋ยวตัดดอก
ตัดยังไง
เป็นแผ่น ส้มตำไม่ค่อยได้ซื้อ
มันตั้งนานแล้วเนอะ ที่แรกมันก็อร่อยดีอยู่
สีสันมันจืดๆเลย
พี่เขาตำให้กิน พี่คนนี้แหละ
เนี่ย หอยไม่ใช่หอยธรรมดานะ
หอยเชอรี่
ไม่ใช่หอยเชอรี่ หอยอะไรวะ เขาเรียกหอยนา
หอยโข่ง
เออ หอยทรายว่ะ
ปลาเกลือ
ยุคโคกิลุยไหม
ที่วันแอนเยอะแยะเลย
ไม่ อันนี้เขาจะไม่เจาะตาออกนะ
ถ้าไปเบอร์อื่นหอยโข่งไม่เห็นบอก
บอกหอยทราย
อันนี้
มันหอยโข่ง ป่นปลาช่อน
ป่นปลาช่อนจ้า ไม่มีผักกินด้วยเลย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา พี่ชาตรีทำทีไรนี่ก็เค็มทุกที
ขนาดไม่ใส่น้ำปลานะ มันอยู่ที่น้ำปลาเรา มันเค็ม มันต้องใส่น้ำปลาหน่อไม้
น้ำปลาแท้
น้ำไม่หลีทอดกองทอดมอง
นี่น้ำปลาแท้
ผักบุ้งนะจ๊ะ เป็นยังอ่ะ อร่อย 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 กินข้าว อันนี้ข้าวเช้าจ้ะ ข้าวเช้า 11 โมง งานไม่ค่อยมีแต่ไม่
เจ๊ไปไหนเจ๊ เกี่ยวหญ้าให้วัว
แม่น ส่วนลูกน้องนั่งกินข้าวอยู่
ใส่สูทเนี่ยไปตัด
นมรอ นมรอ เออ ทำไมไม่ให้ไปตัดในสวนกล้วยน้ำยาวเรามั้ง
เอาแล้ว
ไปตัดตั้งนานแล้ว
ตัดใกล้ๆ ตรงนี้มันจะได้ไม่รก
พี่ตี้ก็พลาดไม่ตัดเลย
เดี๋ยวเถ้าแก่เขาก็มาแล้ว ไอ้แถวนี้มันสะอาดก่อน
เดี๋ยวพาไป
เนี่ย โลกเลย
อันนี้เป็นปุ๋ย ต้องนั่งถอนเนาะ
เดี๋ยวพาไปตัด เดี๋ยวพาไปตัดเอา
แต่เห็นยาแถวนี้มันหลงไง ปีกไก่ค่ะ
หางหมูทอดน้ำมันเก่าดำเลยเนาะ
หน้าก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะช่วงโควิดไม่ค่อยได้แต่งหน้านะคะ เพราะว่าไม่รู้จะแต่งให้ใครรู้เนาะผัวก็ไม่อยู่แถวนี้
ประจดชีวิตอีก
อีหนึ่งผัวมาหยุดงาน3 วันแล้ว
แถมเขาไม่โทรหาอีก
ทำไม
เรื่องมันเศร้าไม่อยากเล่าให้ใครฟัง
สงสัยย่าน
กินไก่ทอดดีกว่า
ย่านมันบรรลุเรียนน้องว่ามาอย่างนั้น
หึ
ตาย
ปีกปลาให้แซ่บ
ลงไปเอาหัวชาร์จนี่ไปไว้ในร้านนวดเลย
ยัง
หัวชาร์จแบต
ไม่เห็น เห็นแต่ power bank กินหอยค่ะกินหอย
จะเอาไปร้านนวดด้วยเนาะ
แต่ชื่อชายใหม่มากเลย
อันนี้ก็ถือไปหัวเก่า หัวใหญ่
พี่อึ่งก็ไม่สับเนาะ กินหางหมูจ้ะ
ๆหลอดดำ
กรอบกรอบนอกนุ่มใน อีดีด้วย
มามา เอาไปถอดน้ำมันเก่าดำมึงเหรอ
ถอดกระทะเลย
ฮะ ขอบนะ
ต้องถอดกระทะ
น้ำมันเก่า
เอาพี่อึ่งเป็นทอดทอดเหรอ ก็แบบอ่ะเหมือนยายหน่อยทอดมาเดียวสองคน
ไปตลาดดิ
จะไป
พี่กลับมาพี่ก็มาแต่ยันทอดมา
น้ำมันเขาออกไปเยอะ
น้ำมันเก่ามันน้ำมันเก่าอยู่ในครัวนะ
อยู่ในห้อง ในห้องครัวเนี่ยมันจะเสียแล้ว
ว่ามันสีบดำนะ
เสียแล้วล่ะ จริงเสียเนาะอันใดทั้งเครื่องใช้พ่อใช้แล้วแต่ใจคือเอาออกไปขายของเก่าเลย
มาอีกแล้ว
ครับ ไม่ทำหน้าเศร้าแท้
ไม่เจอโทรศัพท์ประเด็น
อะไร
เข้ามานะคือบอกไป
ฮะ
เข้ามาคือบอกไป
โอ้มันกินมาเร็ว
ไหนยังอยู่ บาร์หรือเปล่า
เอาหางหมูไปเคี้ยวเล่นเลย
เอาใหม่เลย
เนี่ย เอาหางหมูเคี้ยวเล่นเนี่ย
ยังไม่แล้วไปไทยเลย ผักบุ้งจ้ะเขาเรียกผักบุ้งอะไรนะ
หาเลย
บ้านกับบุ้งดาว
ผักบุ้งเมืองไทยบ่อันนึงผักบุ้งเมืองจีนบ่
อืม
ผักบุ้ง
น้ำไม่กินส้มตำแล้ว
ลาว
สวัสดี
มันจืด มันจืดเค็ม
ไปเช็ค
ใช่มึง
สีน้ำเงิน
กูจะรู้กับมึงหรือเปล่า
เราเหลือเยอะบ่หมายถึงเมาไปเรื่อยเมาไปเรื่อย
เหลือเยอะอะไรล่ะซื้อไปอีกขวดนึงตะกี้
เออ
ไม่มีหามึงไว้ไหนโทรศัพท์ก็ไปไว้กระท่อม
อาการหนักเลย เศร้าอ่ะเศร้าไง
ก็โวยวายโทรศัพท์หายโทรศัพท์หาย
พี่โดนช้างเหยียบเศร้าเลย
ก็วันนั้นร้องเพลงอยู่พี่ชอบ
อ๋อ
มันเอาโทรศัพท์ไปไว้อยู่กระท่อมทีนี้ก็มาโวยวายโทรศัพท์หายโทรศัพท์หาย
หายแล้ว ก็หาอยู่ดิ อยู่นี่ก็ไม่มี
แกพยายาม แกพยายามนั้นตกหายหรือเปล่าหืม
ฮะ
พยายามเบ็ดยามอะไรตกใส่น้ำหรือเปล่า
อืม ยังไปปุ๊บ กลับมาบอกเพื่อจะพาย ยังไปกับทัวร์มามั้ง
ไปเอาสมุดมาให้เจ๊เคลียร์งั้น
อืม
ไปดู พี่ชายหน่อยอยู่โรงพยาบาล
ไม่ต่อสมุดหรอกแต่เอาเงินเจ๊เขาก็ให้ดิ
ไม่เป็นไร
ช้างเหยียบ
เราตัดแค่7 บาทเองซื้อใหม่ก็ได้
เขายังไม่เป็นไรเลยมันก็จะโกนหัวแล้วจะแข่งพี่
เอา
คนเมาคนเมา
เหล้าบุกมาก ซื้อไม่ได้ แค่ 15 บาท
อืม
ชั่วอะไรวะ
อืม
ใช่
อะไรนะ
แค่15 บาทชั่วอะไร
ฮะ อะไรไม่รู้ นานๆทีนึงเดี๋ยวกินเยอะๆ <laughs> ไปหาม่วงไม่กินอีกแล้ว
เอา หางหมูไปแก้มเหล้าแล้ว
เบียร์ก็ค่าเลี้ยงเขา
อืม
ก็อะไรแค่ไปแค่15 บาท
อืม
จอก
อืม
แบบหวาน
โดนพี่ ผมไปเป็นหมื่นเนี่ย จะพูดยังไง กล้าช่วยไหม ค่าโรงพยาบาล
ก็ไม่เรียกว่าช่วยเขาก็ยืมกัน
แต่ไม่รู้หมื่นอะไรก็ไม่รู้
บ้านนี้อันยืมกันหมดแหละ พี่น้องกันยิ่งยืมกัน
อืม
แค่เราได้15 บาทเลยเช็คมันก็จะขาย
มันไม่อร่อยวะ
อืม จะเลยไงมันไหม้ น้ำมันมันเก่า ถ้าน้ำมันใหม่มันจะเหลืองดิ ไม่คิดว่ามันจะดำนะ
อุ้ยแข็ง ไม่เลยมันไม่ใช่มันกรอบนะคะมันแข็ง
ลงไป20,000แล้ว ถ้าแก่ไปใช้15 บาท
ปลาร้าไม่ถึงเปล่าวะ
มันหายได้ยังไง
มันจืดๆอ่ะ สีอ่ะ
ยังไม่กินดูเหรอ
โรตัสมันหาย
แต่ว่ามัน กระเทียมเลย
หายเจอเลย
ใช่
ลำโพงก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ถูกไหมเลย ไม่ส้มตำและส้มคลุก
ลำโพงมันอยู่
เพิ่มมะนาวไป อืม เหมือนส้มตำหน่อยนึง แบบ เค็ม พี่น้อยทำซุกี้อยู่เลยน่ะ
กินเลย
อืมอร่อย ไอ้เอาเข้ามาไปก็ไม่เอาโอ้
ไปปักร่มทำไมล่ะ
ฮะ
ปักร่มทำไม
พี่ทับดี พิตตี้กลางร่มไม่ทำไมอ่ะ ข้ามา จะไทยอะไร แค่นี้ก่อนนะคะ ขายของก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า